เรียบร้อยแล้วเนาะปลูกข้าวนาของเรามื้อนี้นะ เรียบร้อยแล้ว ครับสบายดีทุกคนวันนี้เราจะไปปลูกนาเนาะ
จำเยอะมันจะ
ไปปลูกนา พี่น้องเราเอง เนื่องจากว่านาเราบ่ได้ไถ เราก็ต้องไปปลูกนาเนาะทุกคน นี่
อย่ามาเข้า
นี่จะแม่นข้าวไร่ อยู่ใกล้ๆทุ่งนาเนาะ เอ้ยข้าวไร่
โอ้ยชุนไปอำเภอ
งามอีหลีข้าวไร่ สุดยอดสุดยอด
โอ้แล้วเจ้าวัดยังว่าอีกอีกเป็น นั้นเจ้าที่
ดึงของคนหักดึงคนนี้ดึง ดึงเหรอ นี่ สามสี่คนเนาะไปมื้อนี้ ไปปลูกนา
โอ้หนักรูด
ป้าเข้านาความงามพี่น้อง เข้านาเข้าไร่
อย่าไปลัง คุณแม่
จะแม่นมักแตงเนาะ ในต้นงา เป็นจะได้ไปปลูกนามื้อนี้ที่รุก
อ๋อ อ่า
อ๋อ อ๋อ
บอกเป็นยัง
<laughs> บ่เป็นหยัง มักแตงหลายก็
เออสบายดี
เป็นดอกออกผลแล้ว
ช่วงเรากันนายหนึ่งเราคุณเองกันนี่มือขึ้นท่อนเรา ขึ้นท่อน
อ้าเธอ
ท่อนไอ้เรา น่ะเราอันแม่มกันเลยเปิ้นลอยปลายหัวนั่นน่ะ
เริ่มบุกเบิกกันแล้ว แรกตามอ่ะ
รอดอันแม่มก็เรือเปิ้นลอยปลายน่ะเรา
มากน้ำมันนะพี่น้อง ว้าเขาให้ความงาม สุดยอดสุดยอด
อ๋อหอมแล้วรักรักนะคุณเนี่ย
เอา นี่พื้นที่เราจะปลูกนาวันนี้ เขาไปปลูกท่าแล้ว มีแต่ล็อกเดียวเนาะ
ดังไปซื้อหน้าในล่ะนิดหนึ่งทีได้ยังดีอึ้งเลย ใกล้ฟ้ามัน
เอาข้าวนาไปยายก่อน นี่หน้าที่ของเรา หน้าที่ หน้าที่หนักหน้าที่ของผู้ชาย บ่ได้ปลูกเนาะพี่น้อง ต้องจัดขอบมันให้มันละเอียดก่อนจึงได้ปลูก เฮ้ย นาน้อยเลยเนาะปลูกนิดเดียวก็แล้ว ผู้ชายเฮาก็แม่น แบบนี้แหละพี่น้อง <laughs> กันดำนาเฮ็ดไร่ไถนา หลังจากเขาบกครอบแล้วเขาก็มานั่งพักผ่อน กินส้ม กินส้มมักนาวเนาะพี่น้อง นี่ แบบบ้านๆ <laughs>
นี่ทากิ นะ
ถ้าได้เข้าปลูกนาแล้วเขาก็
พักผ่อนกินข้าว
พักผ่อนกินข้าวกินข้าวแล้วก็
อาบอาบน้ำกินเหล้า
<laughs> กินข้าวแล้วก็กินเหล้าเออตามหัวหน้าเขาบอกเนาะ นี่จะแม่นน้ำ น้ำบ่ออันนี้เนาะ
เยอะ เน่ความสม
แซ่บอ่ะ
เสพ
นี่
ทางส้มทันเสพเสพอีลี
<laughs>
เสพคักลาย
แซ่บอีหลีเพิ่นว่ะ
ความเสพ
<laughs>
<laughs>
แซ่บลำเสมอ <laughs>
มาโถ
แซ่บอ่ะ
เสพ
<laughs>
เปิดจากเกียวนี่ความฮอน
เอ้ ย
<laughs>
ผู้สาวมากินส้มน้ำเนาะพี่น้อง <laughs> ผู้สาวหน่อย <laughs> เนื่องจากน้ำบ่พอต้องใส่ น้ำอยู่ บ่อเนาะพี่น้อง เมื่อยพี่น้องเมื่อยหลาย ปวดหมวกก่อน
ไปวิ่งไปใช่
เรียบร้อยแล้วเนาะการปลูกข้าวนาของเรานะมื้อนี้นะ เรียบร้อยแล้ว
คนเดียวจันเนาะ นายเพียงไทย
THUANG BAOLAO.
<laughs> ตัวนี้เป็นข้าวเรือเนาะพี่น้อง ข้าวนาที่เหลือแล้วเราจะเก็บไปปลูกของเฮา มื้ออื่นมื้ออื่นแล้วจะได้ปลูก เรือบักหลายๆเนาะแบ่ง
เจ้านี่เลยยกไปนั่นถูกต้องสู้กลาง
แบ่งสอง คน คนหนึ่งเอาอันนี้ อีกคนหนึ่งเอาอันนี้ ไปปลูก เจ้าของก็ให้เนาะ ข้าวนาบ่งามพี่น้อง สุดยอด หลังจากเขาเก็บข้าวนาเข้ามาแล้วเขาก็เมียนใส่เป้าเนาะพี่น้อง นี่อยู่หันกองตึ๊บเลย หลายโลด เก็บใส่เป้าเก็บเปกลับได้เดือนนี้นะ เก็บนี่ อุปกรณ์ในการเปมื้อนี้นะแบกบ่แพ้เนาะพี่น้องจำเป็นต้อง เฮ็ดคือผู้หญิงเด้อ อ่ะ จับกล้อง ติกันนะติด
ติดติด
ไป เปเนาะพี่น้องเปอย่างเดียว ปั๊มเสร็จ เบิ่ง โอ้ยหนักหลายพี่น้องอุ้ย
ไม่เป็นไร <laughs>
เอ้า หอบที่สองพี่น้องหอบที่สอง ที่มันบ่ดีเนาะ ที่สองจัดการเบิ่ง โอ้โอเค ยกโปเลย เอา ลงมาเลยที่สุด เมื่อยพี่น้องเมื่อยอะไร โอ้ย หนักเลยเด้ ปี โอ้ เมื่อยหลายเมื่อยหลายเมื่อยหลายฮอดบ่อนแล้วเนาะฮอดหน้าเฮาแล้วนี่ เฮาเป จะปะวันนี้เนาะพี่น้อง ปะวันนี้แล้วเราจึงกลับไปกินข้าว กลับไปกินข้าวแล้วเราจึงเอา ข้าวตัวนี้ไป จ้ำใส่ อยู่ในน้ำเพราะว่าเรายังบ่ทันไถเท่าเด้ เนาะทุกคน เมื่อย ไม่หลาย บ๊ายบายเนาะทุกคน